สวัสดีนะครับ ผมอาจารย์ชัชวัส พรหมเมกพัฒพยากรณ์จากช่องพารวย ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องทำบุญโลงศพ การทำบุญโลงศพคือการต่ออายุไข สะเดาะเคราะห์ผ่อนหนักให้เป็นเบา การบริจาคโลงศพให้กับศพที่ไร้ญาติ ถือเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ เชื่อกันว่าจะช่วยเสริมโชคชะตาให้ดีขึ้น หากมีเคราะห์หนักจะเป็นเบา การทำบุญโลงศพยังมีพิธีกรรมมาเกี่ยวข้องอีกหนึ่งคือลงไปนอนในโลงศพประมาณสี่นาที พระภิกษุจะทำการบังสุกุลเป็นบังสุกุลตาย ผู้นอนจะต้องนอนหันศีรษะไปทางทิศตะวันตก และนอนลงไปในโลง ใช้เวลาประมาณไม่เกินสี่นาที และเมื่อพระสวดบังสุกุลตายเสร็จ ก็จะสวดบังสุกุลเป็นให้ โดยผู้นอนในโลงก็จะหันศีรษะไปอีกทิศทางหนึ่งคือฝั่งตรงข้ามคือทิศตะวันออก เมื่อทำพิธีเสร็จ โลงนั้นก็จะถูกนำเอาไปเผา ถือเป็นการหมดเคราะห์หมดโศก และยังมีการต่อชะตาอีกวิธีหนึ่ง ก็คือการห่มผ้า โดยเอาผ้าขาว ห่มมายังผู้ที่ต้องการสะเดาะเคราะห์ และให้พระภิกษุสงฆ์ทำการชักผ้าบังสุกุล ผู้กระทำไม่ต้องลงไปนอนในโลง เพียงแค่นั่งต่อเบื้องหน้าของพระภิกษุสงฆ์และเอาผ้าห่ม สวดบังสุกุลเป็นบังสุกุลตายเหมือนกัน หลายท่านมักมีคำถามว่า เมื่อไปทำบุญบริจาคโลงศพ ได้ใบเสร็จมา แล้วใบเสร็จนั้นต้องไปเผาหรือไม่ โดยปกติการเผาเป็นความเชื่อของคนจีน เพราะคนจีนชอบเผากระดาษไหว้เจ้า ชอบเผาบ้านกระดาษรถกระดาษให้กับผู้ล่วงลับ เพราะเชื่อว่าจะได้เพื่อให้หมดเคราะห์หมดโศก แต่ในทางกลับกัน คนที่มีความเชื่อด้านพุทธทำบุญก็คือได้บุญเพราะจิตเป็นกุศล ใบเสร็จนั้นจะเผาหรือไม่เผาก็ได้หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงจังหวัดอุทัยธานี เคยกล่าวไว้เกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญโลงศพ ช่วยศพที่ไร้ญาติถือเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ และเป็นสถานที่เชื่อมต่อระหว่างโลกที่มองเห็นกับไม่เห็น เรียกว่าแรงกรรม และเมื่อกระทำกิจกรรมบุญที่เป็นกุศล บุญเหล่านั้นย่อมมาช่วยส่งเสริมชะตา ให้บุคคลนั้น มีดวงชะตาที่ดีขึ้น ควรจะทำบุญโลงศพอย่างน้อยปีละสองครั้ง เพื่อเป็นการสะสมบุญส่งเสริมโชคชะตาของตัวเอง หากมีเคราะห์ก็หนักเป็นเบา อะไรที่เบาก็ขอให้ไม่เกิดเลย ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ใจบุญใจกุศลทำบุญโลงศพ บริจาคช่วยเหลือคนยากไร้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องพารวยด้วยนะครับ สวัสดีครับ